คนเลี้ยงผี เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ผมเจอมากับตัวเองในอพาร์ตเมนต์ที่ผมเคยอยู่ และเป็นเรื่องที่ทำให้ผมเข้าใจว่า เพื่อนข้างห้องที่ดูเงียบๆอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวเสมอไป เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ ผมย้ายเข้าไปอยู่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านชานเมืองครับ ห้องที่ผมได้อยู่บนชั้น 6 และห้องตรงข้ามกับผมพอดี มีคุณป้าแก่ๆคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ก่อนหน้าผมไม่กี่วัน แกชื่อ ป้าสาครับ ป้าสาแกเป็นคนเงียบมากครับ ไม่ค่อยพูดค่อยจากับใคร วันๆก็จะเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ผมแทบไม่เคยเห็นแกออกมาเลย ยกเว้นตอนไปซื้อกับข้าว แต่ที่น่าแปลกคือ ผมมักจะได้ยินเสียงคนคุยกันดังมาจากห้องแกเสมอครับ บางทีก็เป็นเสียงผู้ชายห้าวๆ บางทีก็เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ หรือบางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนเด็กหัวเราะคิกคัก ตอนแรกผมก็คิดว่าแกคงมีญาติญาติมาเยี่ยมบ่อยๆ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครเข้าออกห้องแกเลย นอกจากตัวแกเองคนเดียว และที่สำคัญคือ หน้าห้องของแกจะมีกลิ่นธูปผสมกับกลิ่นเครื่องหอมแปลกๆลอยออกมาตลอดเวลา ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากครับ คิดว่าแกคงเป็นคนทรงเจ้าเข้าผีตามประสาคนแก่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมทำเรื่องที่ผิดพลาดที่สุด วันนั้นผมกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ แล้วก็ทำกุญแจห้องหล่นหน้าห้องพอดี จังหวะที่ผมก้มลงไปเก็บ กุญแจมันดันกลิ้งไปหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องของป้าสาพอดี ผมเลยเดินไปเคาะประตูห้องแก กะว่าก็ขอให้แกช่วยเปิดประตูให้หน่อย เพราะผมเห็นว่าแกอยู่ข้างใน พอผมเคาะประตู เสียงพูดคุยในห้องก็เงียบลงทันที ประตูค่อยๆ แง้มออกช้าๆ ป้าสายืนอยู่ตรงนั้น มองผมด้วยสายตาเรียบเฉย มีอะไรเหรอพ่อหนุ่ม แกถามเสียงแหบๆ คือผมทำกุญแจตกหน้าห้องป้านะครับ พอดีมันกลิ้งเข้าไปใต้ประตู ผมพูดไปก็ชี้ไปที่ใต้ประตู ป้าสาไม่ได้ก้มลงไปมองครับ แต่แกกลับมองหน้าผมเขม็ง แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นๆว่า ไม่มีนะ ไม่มีอะไรอยู่ใต้ประตู ผมก็งงสิครับ ก็ผมเห็นอยู่ว่ามันกลิ้งเข้าไป มีสิครับป้า ผมเห็นกับตา ป้าสาจ้องหน้าผมนิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาวๆ แล้วก็พูดว่า ป้าเตือนแล้วนะ ถ้าเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น ก็อย่าทัก พูดจบแกก็ปิดประตูใส่หน้าผมดังปัง ผมยืนงงอยู่หน้าห้องแกสักพัก ก่อนจะตัดสินใจก้มลงไปดูใต้ประตูอีกครั้ง คราวนี้ผมไม่เห็นกุญแจของผมแล้วครับ แต่ผมกลับเห็นบางสิ่งที่ทำให้ผมแทบสิ้นสติ ใต้ประตูนั้นในความมืดสลัว มีดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองผมอยู่ เป็นดวงตาสีแดงก่ำที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ผมผงะถอยหลังออกมาทันที แล้วผมได้ยินเสียง เป็นเสียงผู้ชายที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ดังลอดออกมาจากในห้อง เสือก บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้ใครเห็น ตามมาด้วยเสียงผู้หญิงที่กรีดร้องอย่างเจ็บปวด และเสียงเด็กที่หัวเราะอย่างน่าสยดสยอง ผมเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นเอง ว่าคนที่ป้าสาคุยด้วยทุกวัน ไม่ใช่ญาติ แต่เป็นผีที่แกเลี้ยงไว้ ผมไม่รอแล้วครับ รีบวิ่งไปขอกุญแจสำรองจากผู้ดูแลหอทันที ผมเล่าเรื่องที่เจอให้เขาฟัง เขาก็ทำหน้าซีด แล้วก็บอกว่าป้าสาแกเพิ่งย้ายออกไปเมื่อเช้านี้เอง บอกว่าจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ผมยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ก็เมื่อกี้ผมยังคุยกับแกอยู่เลย ผมรีบกลับขึ้นไปที่ชั้น 6 อีกครั้ง คราวนี้ประตูห้องของป้าสามันเปิดอ้าออก ผมค่อยๆชะโงกหน้าเข้าไปดู ข้างในห้องว่างเปล่า ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยสักชิ้น มีเพียงยันต์สีแดงแผ่นใหญ่ ที่เขียนอักขระขอมโบราณแปะอยู่กลางห้อง และมีกระถางธูปที่มอดแล้ววางอยู่ตรงหน้ายันต์ แล้วเสียงที่น่ากลัวที่สุดก็ดังขึ้น เป็นเสียงกระซิบที่ดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียงรอบตัวผม เสียงผู้ชาย เจ้าของมันทิ้งพวกกูไปแล้ว เสียงผู้หญิง ตอนนี้พวกกูเป็นอิสระแล้ว เสียงเด็กมาเล่นด้วยกันสิ ฮิฮิ แล้วผมก็ได้เห็นเงาดำตะคุ่มสามร่าง ค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากยันต์สีแดงแผ่นนั้น พวกมันกำลังหันมามองที่ผมเป็นตาเดียว ผมไม่รออะไรอีกแล้วครับ วิ่งหนีออกจากอพาร์ตเมนต์นั้นแบบไม่คิดชีวิต ยอมทิ้งของทิ้งเงินมัดจำทุกอย่าง ผมเพิ่งเข้าใจในวันนั้นเองว่า คนเลี้ยงผีน่ะ มีอยู่จริง ป้าสา แกคงจะเลี้ยงผีตายโหงครอบครัวหนึ่งเอาไว้ แต่คงจะคุมไม่อยู่ หรือมีเหตุให้ต้องหนีไป ทิ้งให้วิญญาณร้ายทั้งสามตนเป็นอิสระอยู่ในห้องนั้น และกำลังหิวโหย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ห้องนั้นมีใครย้ายเข้าไปอยู่ใหม่หรือยัง ผมรู้แค่ว่า ถ้าใครโชคร้ายย้ายเข้าไปอยู่ห้องตรงข้ามกับห้องนั้นเมื่อไหร่ ก็คงจะได้เจอเพื่อนบ้านใหม่ ที่อยากจะมาขอของเซ่นถึงหน้าประตู และของเซ่นที่พวกเขาต้องการ ก็อาจจะไม่ใช่แค่ของกินธรรมดาธรรมดาก็เป็นได้ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้